วันนี้แพรจะพาทุกคนไปร้านเบเกอรี่อบสดเจ้าดังย่านเมืองทองที่ร้านนี้เขามีเมนูชิโอะปังสารพัดไส้ แป้งกรอบหอมเนยและไส้มาแบบเน้นๆ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาเคยดังเรื่องทิมเบอริงไส้แตกมาก่อน และยังมีพวกเมนูขนมปังอื่นๆนะคะ ขนมปังเนยสดชิ้นจิ๋วแบบนี้ก็มี แล้วเนื้อขนมปังเขานิ่มมาก ซึ่งร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Kanom Prang ค่ะ ตั้งอยู่ที่เมืองทองธานี ร้านหยุดวันจันทร์เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ พอเข้ามาในร้านนะคะ กลิ่นขนมคือหอมมากเลยค่ะทุกคน และช่วงที่แพรไปนะคะ มีชิโอะปังพอดีค่ะ ช่วงนี้กำลังฮิตกันเลยนะคะ เป็นขนมปังเกลือค่ะ ซึ่งข้างในเขาจะยัดไส้เนยสดเอาไว้ ข้างบนจะโรยเป็นเกล็ดเกลือทะเล แล้วชิโอะปังร้านนี้นะคะ แป้งเขามี 2 สูตรค่ะ ถ้าเป็นแบบ original นะคะ ตัวนี้ผิวแป้งจะมีความกรอบเนื้อข้างในจะเป็นโพรง แต่ถ้าเป็นแบบใส่ไส้ตัวแป้งเขาจะมีความนุ่มเพิ่มขึ้นมาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจัดมาทุกรสทุกไส้เลยค่ะทุกคน ชิ้นแรกนะคะ เป็น original ชิ้นละ 65 บาท ข้างนอกนะคะ จะมีเกล็ดเกลือออกเค็มๆ แป้งเขาจะมีความกรอบความเหนียวความหนึบ แล้วเนยนะคะ คือฉ่ำทั่วทั้งชิ้นตั้งแต่ข้างนอกยันข้างในเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นยูสุชิโอะปังชิ้นละ135 บาท ข้างในนะคะจะเป็นไส้ซอสยูสุรสชาติเปรี้ยวอมหวาน ถัดมานะคะเป็นบลูเบอรี่ครีมชีสชิโอะปังชิ้นละ135 เท่ากัน ตัวนี้จะเป็นซอสบลูเบอรี่นะคะผสมกับครีมชีสหอมๆค่ะ แบบคาวก็มีนะคะ เป็นแฮมชีสออมเล็ตชิโอะปังชิ้นละ150 ไข่ออมเล็ตข้างในคือนุ่มมากๆค่ะทุกคน พวกไส้สตรอเบอรี่ก็มีนะคะ ชิ้นแรกเป็นสตรอเบอรี่ครีมสดข้างในเขาจะใส่เป็นซอสสตรอเบอรี่ไปด้วย ถ้าใครชอบแบบครีมฟูๆนุ่มๆนะคะ แนะนำเลยชิ้นละ140 ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นไส้สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบค่ะกำลังมาเลยช่วงนี้ ข้างในก็จะเป็นเส้นคูนาฟ้ากรอบๆผสมกับพิตาชิโอนะคะ และข้างบนก็จะราดเป็นซอสพิตาชิโอกับดาร์กช็อกโกแลต ตัวนี้นะคะ ตอนเคี้ยวก็จะมีความกรุบความกรอบมันๆนัวๆเป็นชิ้นที่แพรชอบมากชิ้นละ150 ค่ะ แต่ถ้าใครชอบขนมปังนิ่มๆนะคะ ที่ร้านเขาจะมีขนมปังมะพร้าวด้วยค่ะ ถาดนี้ 165 บาท ข้างในนะคะจะเป็นไส้มะพร้าวอ่อนนุ่มๆนะคะ ตัวแป้งจะเป็นแป้งใบเตยเนื้อคือนุ่มมากทุกคนแทบไม่ต้องเคี้ยวเยอะค่ะ และข้างบนเขาจะราดเป็นเกรดรสชาติหวานๆซึ่งตัวเนี้ยแช่เย็นไว้ยังนุ่มอยู่เลยค่ะมะพร้าวก็ไม่แข็ง ส่วนอันนี้นะคะเป็นมินิขนมปังเนยสดกล่องละ100 บาทนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเนยน้ำตาลที่ใช้เป็นเนยสดไม่ผสมมาการีนค่ะ ตัวแป้งก็คือนุ่มไม่แพ้ขนมปังมะพร้าวเลยค่ะทุกคน สามารถกินทั้งแบบไม่เวฟหรือจะแบบเวฟ1 นาทีก็จะได้เป็นเนยเยิ้มๆแบบนี้ค่ะ สามารถแจ้งให้ร้านเขาอุ่นให้ได้นะคะ ใครชอบเบเกอรี่ลองไปทานกันดูนะคะ